แรม
วันนี้เฮ็ดแจ่วฮ้อนอีกเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ
เช่นเดิม แมนเพราะว่าขายแจ่วฮ้อนก็ต้องเฮ็ดแจ่วฮ้อน
ยา นี่น้ำซุปแจ่วฮ้อนตาล้อมวงนะคะอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมจ้า
ใช่โอ้ยควรขึ้นเลยทีเดียว
ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์
ใช่ เพราะว่าเนื้อสัตว์อยู่ในกระมัง
ย่าเราใส่น้ำซุปลงไปแบบสองสองอันพอ พอมันเข้มข้น
อัน
วัน
เดือน
ทู ภาษาอังกฤษบเลยใส่สองทัพพีแบบนี้จ้าอุ้ยเค็มคน
นานเห็นบอ
บึบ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 
อืมหอม
หอมสะใจแล้วใส่อะไรต่อไป ใส่ผัก
ผักบุ้ง ใส่เห็ด
โหระพา ใส่อารมณ์ ใส่หมู ใส่เส้น
ใส่เต้าหู้
ใส่เต้าหู้ ได้ทีเรากินเลยจ้า น้ำจิ้มตัวใหม่ฝากด้วยนะคะซุกี้หมาร่า มา
มาราเร
จิ้ม มาบอกแล้วฉันจะจิ้มเนาะ
อื
อุ้ยน่ามาก
ม
แบบนี้ ซุกี้หมาล่าในช่องนะคะไปกดได้เลยจ้า
นี่ก็ตัวเดิมเช่นเคย
ก็อย่าง แจ่วฮ้อนป้าเข้มข้นครับ
อืม
จะเข้มข้นเข้มเอ่ย
พระเอกของเรื่องนี้
ป้าหอนๆเนาะเดี๋ยวให้มันเย็นจังเลยเนาะ
อืม
ป้าก็จิเพสต้า
ใส่น้ำแข็งบ่
อ่ะซุกี้มาล่าก่อนนะ
เอาเลย บ่เกี่ยงได้หอ
อืม เริ่มหอม หอมยังก่อน พริกหม่าล่า เริ่ม อีกสักนึง กับเต้าหู้นี่น่าจะเข้ากัน
เดี๋ยวผลไฟแน่
เลิศเลิศเลิศเฮซูซ่า
อืมไม่เทศได้จังไหนมันมาห่อนเลย ฉันจิ้มนี่ดีกว่า นี่พระเอกของเรื่อง แจ่วฮ้อนน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะพี่น้อง มันดูว่าแสบเพื่อเก่าบ่
ป๊า เลิศ
อืม
เป็นซูซ่านะใช่ปะ
รสชาติไม่เคยเปลี่ยนอร่อยเหมือนเดิม
เข้ากันอยู่ได้พี่น้องกินกับลวกจิ้มมั้งใช่ไหมกินกับเจียวห่อนยังก็ได้กินกับกินกับหมูกระทะก็ได้นี่ใช่ไหม
แมน ได้
เลิศเลิศ
ได้เบอร์
ชอบบงชอบบูได้เบิร์ด อืม เผ็ดแบบชาลิ้น นิดนึง
ฉันลองชิมน้ำ จิ้มนิดนึงด้วย
อืม